ซี่สิบีตั้นแต่เธอรับจ้างเดินไม่ว่ากสาขามงสุนมงเทปีตีชาลรตมาอางไม่ทาปีวรานมี้โอ้ม kante lele tha pei wame no thong thale jato ni jato chu koo in si ta pei wame Mình sẽ thế đi vào oh nè สามเมตรเท่าไรจะเป็นเนื้อเทปีบาร์ไหมน้อยูีตอีหมเนี่ยเเทบารจะเป็นเนียดเรืนล่จเนเนเทปีสักเป็นทาบา เย้บายเดี๋ยวรีบไปเนาะมีอุปกรณ์เนี่ยกล้าน่านเล่นไปแค่ပါเนอะมีเนินเองแม้หินเลโมไลค์แชร์ซ้ําที่จ้ะเนาะแค่ไลค์กด Subscribe รีบลงให้จ้ะเนาะแล้วถ้าป้ายเดลีมาเปลี่ยนด้วยจ้ะเมเนาะ